อิติปิโส วิเสเสอิ อิเสเสพุทธนาเมอิ อิเมนาพุทธตังโสอิ อิโสตังพุทธปิติอิ พระสยามินโทวโรอิติ พุทธสังมิ อิติอะระหัง สหัสกายังวรังพุทโธ นะโมพุทธายะ ปิยะมะมะ นะโมพุทธายะ อิติปิโส วิเสเสอิ อิเสเสพุทธนาเมอิ อิเมนาพุทธตังโสอิ อิโสตังพุทธปิติอิ พระสยามินโทวโรอิติ พุทธสังมิ อิติอะระหัง สหัสกายังวรังพุทโธ นะโมพุทธายะ ปิยะมะมะ นะโมพุทธายะอิติปิโส วิเสเสอิ อิเสเสพุทธนาเมอิ อิเมนาพุทธตังโสอิ อิโสตังพุทธปิติอิ พระสยามินโทวโรอิติ พุทธสังมิ อิติอะระหัง สหัสกายังวรังพุทโธ นะโมพุทธายะ ปิยะมะมะ นะโมพุทธายะ อิติปิโส วิเสเสอิ อิเสเสพุทธนาเมอิ อิเมนาพุทธตังโสอิ อิโสตังพุทธปิติอิ พระสยามินโทวโรอิติ พุทธสังมิ อิติอะระหัง สหัสกายังวรังพุทโธ นะโมพุทธายะ ปิยะมะมะ นะโมพุทธายะอิติปิโส วิเสเสอิ อิเสเสพุทธนาเมอิ อิเมนาพุทธตังโสอิ อิโสตังพุทธปิติอิ พระสยามินโทวโรอิติ พุทธสังมิ อิติอะระหัง สหัสกายังวรังพุทโธ นะโมพุทธายะ ปิยะมะมะ นะโมพุทธายะ